เกมแค้นหักเหลี่ยมรัก บทที่ 4 คนสำคัญ นักข่าวหลายสิบคนกระจายกันขอสัมภาษณ์บุคคลที่น่าสนใจ รวมทั้งคุณผานิชกับโตมรด้วย ส่วนคุณไตรภพนั้น เดินทางมาถึงก่อนหน้านี้แล้ว มีการเปลี่ยนแปลงการเดินทางเล็กน้อย เนื่องจากคุณไตรภพติดประชุมสำคัญ ท่านจึงไม่ได้กลับไปเปลี่ยนเสื้อผ้าที่บ้าน ตามที่ได้บอกและนัดภรรยาเอาไว้ เมื่อเสร็จสิ้นการประชุม ท่านก็ออกเดินทางจากสำนักงาน มายังโรงแรมซึ่งเป็นสถานที่จัดงานเลี้ยงทันที โดยให้ภรรยาเดินทางมาพร้อมกับบุตรชาย คุณผานิชให้สัมภาษณ์ด้วยใบหน้าที่แย้มยิ้มและยินดี ที่จะตอบทุกคำถามด้วยความเต็มใจ ทำไมคุณโตมรถึงไม่เข้าไปช่วยคุณไตรภพที่ธนาคารล่ะครับ นักข่าวชายคนหนึ่งยิงคำถามที่อยากรู้ ใช่ค่ะ คุณโตมรคิดจะเปิดบริษัทเองหรือเปล่าคะ นักข่าวหญิงอีกคนเอ่ยเสริม และก็มีนักข่าวอีกหลายคนรอฟังคำตอบจากโตมรอยู่อย่างตั้งใจ เปล่าครับ ผมตั้งใจว่าจะแต่งงานก่อนนะครับ แล้วค่อยเข้าไปช่วยคุณพ่อบริหารงาน โตมรตอบคำถามด้วยรอยยิ้ม คุณผานิชหันมองหน้าบุตรชายอย่างไม่พอใจ และกลัวเหลือเกินว่าบุตรชายจะให้สัมภาษณ์ออกไปว่าจะแต่งงานกับปนัสยา แทนที่จะเป็นอินทิราตามที่ท่านเคยประกาศไว้ แต่มีข่าวว่าคุณอินทิรากำลังคบอยู่กับคุณตินนี่ครับ นักข่าวชายอีกคนตั้งคำถามที่สงสัยและอยากรู้ ผมก็ไม่ โตมอนตั้งใจจะตอบไปตามความจริงว่าเขาไม่ได้จะแต่งงานกับอินทิรา แต่คนที่เขาจะแต่งงานด้วยคือปนัสยา ทว่ามารดากลับพูดแทรกขึ้นมาเสียก่อนว่า ไม่มีอะไรหรอกค่ะ เป็นแค่เรื่องเข้าใจผิดกันนะคะ เจ้าสาวของตาโตคือหนูอินแน่นอนค่ะ คุณผานิชประกาศเจตนารมณ์เดิม โตมอนหันมองหน้ามารดาอย่างไม่พอใจ แต่ก็ไม่กล้าโต้แย้งตอนนี้ แล้วไม่ทราบว่ามีกำหนดการที่แน่นอนหรือยังคะ นักข่าวหญิงอีกคนตั้งคำถาม ยังค่ะ แต่เร็วๆนี้แน่นอนค่ะ คุณผานิชตอบพร้อมบอก พวกเรา คุณตินมาแล้ว ไปสัมภาษณ์คุณตินกันดีกว่าพวกเรา นักข่าวคนหนึ่งร้องบอกเพื่อน เมื่อสายตาปะทะเข้ากับร่างหนาสมชายชาตรีที่หล่อเหลาราวกับเทพบุตรของตินวรารม ทายาทเพียงคนเดียวของคุณชุมพลวรารม เศรษฐีอันดับต้นๆของเมืองไทยที่ร่ำรวยมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษ บรรดานักข่าวพากันถลาเข้าไปหาติน เพราะตินกำลังถูกจับตามอง ข่าวคราวของเขาจึงเป็นที่น่าสนใจ โตมอนมองจ้องน้องชายต่างมารดาที่เขาไม่เคยคิดว่าเป็นน้องชาย แต่คิดเสมอว่าเป็นศัตรูอย่างแค้นเคือง เพราะดูเหมือนว่าใครๆจะพากันให้ความสนใจตินมากกว่าเขา ทั้งๆที่ตินไม่ได้มีอะไรเทียบเทียมเขาได้เลย คุณผานิชเองก็รู้สึกไม่พอใจเช่นกัน ที่บรรดานักข่าวต่างก็พากันวิ่งกรูเข้าไปรายล้อมติน ให้ความสำคัญกับตินมากกว่าท่านและบุตรชาย ไอ้ติน คุณผานิชเอ่ยเรียกชื่อตินในใจอย่างแค้นเคือง ส่วนตินนั้นไม่แม้แต่จะมองสองแม่ลูก และก็ไม่คิดที่จะเข้าไปทักทายด้วย คุณตินมาคนเดียวเหรอคะ นักข่าวหญิงยิงคำถามแรก ครับ ตินตอบ ตินขามาแล้วเหรอคะ เสียงหวานใสของอินทิราดังแทรกขึ้น และเธอก็กำลังเดินเข้าไปหาติน นักข่าวจึงต้องเปิดทางให้ อินทิราเดินเข้าไปหยุดยืนเคียงข้างร่างหนาของติน และสอดแขนเรียวสลาวเข้าไปโอบกอดลำแขนของชายหนุ่มเอาไว้ นักข่าวรีบกดชัตเตอร์เพื่อเก็บภาพความสนิทสนมของทั้งสองเอาไว้ใช้ประกอบข่าว คุณผานิชบอกว่าคุณอินทิรากำลังจะแต่งงานกับคุณโตมอน เป็นความจริงหรือเปล่าครับ นักข่าวชายคนหนึ่งยิงคำถามที่อยากรู้ในทันที ไม่จริงค่ะ เพราะอินมีคนที่อินรักอยู่แล้ว อินทิราตอบคำถามอย่างฉะฉาน และเมื่อพูดจบ ก็ช้อนสายตาขึ้นมองตินด้วยสายตาอ่อนโยนระคนรักใคร่ เพราะต้องการให้นักข่าวรู้ว่าเธอรักติน และคนที่เธอจะแต่งงานด้วยก็คือตินเพียงคนเดียวเท่านั้น ถึงแม้ว่าเธอจะมีความสัมพันธ์กับผู้ชายหลายคน แต่คนที่มีความเหมาะสมกับเธอก็คือติน ใครเหรอครับ นักข่าวชายอีกคนยิงคำถามเข้าตรงประเด็น ตินหันไปมองสบตาคนสนิทที่ยืนประกบอยู่ด้านหลังเพื่อออกคำสั่ง กิจชัยกับอำนาจจึงเดินออกมา และบอกบรรดานักข่าวออกไปว่า งานจะเริ่มแล้ว คุณตินต้องเข้าไปในงานแล้วครับ ขอตัวก่อนนะครับ พูดจบก็ออกเดินนำเจ้านายฝ่าวงล้อมของบรรดานักข่าวผ่านเข้าไปในงาน และในขณะที่ตินเดินผ่านคุณผานิชกับโตมอนที่ยังคงยืนอยู่ที่เดิม ชายหนุ่มก็ปลายตามองทั้งสองอย่างหยามหยัน เพราะดูเหมือนว่าการมาถึงของเขาจะทำให้สองแม่ลูกหมดความสำคัญไปเลย <laughs> ให้มันรู้เสียบ้างว่าใครเป็นใคร ตินคิดในใจอย่างสะใจ ดูสายตามันสิแม่ ทำยังกับว่าเราต่ำกว่ามันอย่างนั้นแหละ ก็อีแค่ลูกเมียน้อย ทำมาเป็นโอหัง มันคงคิดว่ามันรวยกว่าเราน่ะสิ โตมอนว่าเสียงเครียด รีบเข้าไปในงานเถอะ ก่อนที่เราจะถูกนักข่าวลุมถึง คุณผานิชบอกบุตรชาย ก่อนจะออกเดินนำเข้าไปภายในห้องจัดเลี้ยง เมื่อทักทายบิดามารดาของเพื่อนรักเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตินก็เดินตามอภิวิทย์ไปทรุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้ที่โต๊ะ ซึ่งอภิวิทย์จัดเตรียมไว้ให้เพื่อนรักนั่ง ซึ่งโต๊ะนี้อภิวิทย์จัดไว้สำหรับเพื่อนสนิททั้งสี่และตัวเขาเองด้วย ขออินนั่งด้วยคนนะคะ อินทิราเอ่ยขอ และเมื่อพูดจบก็ทรุดตัวลงนั่งทันทีโดยไม่คิดรอคำอนุญาต เพราะยังไงเธอก็จะไม่กลับไปนั่งกับมารดา เนื่องจากไม่อยากเจอโตมอนกับครอบครัวของเขานั่นเอง ตินกับอภิวิทย์มองสบตากัน ก่อนที่ตินจะทรุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้ มาซะสายเชียว ถือว่าหล่อหรือไงวะติน คชินเอ่ยแซวเพื่อนรัก รถมันติดเว้ย ตินบอกเพราะรถติดจริงๆวันนี้ และมันก็ทำให้เขาต้องเสียเวลาเดินทางไปหลายชั่วโมงเลยทีเดียว ได้ข่าวว่ารถคันใหม่ของนายมาแล้วเหรอวะ สิทธิชัยเอ่ยถาม อืม ตินพยักหน้า เมื่อไหร่วะ ดลภพเอ่ยถาม เมื่อเช้านี้ ตินตอบ งั้นพรุ่งนี้เราไปปากช่องกันดีกว่าวะ อภิวิทย์บอกและชวนเพื่อนๆ เนื่องจากพรุ่งนี้เป็นวันเสาร์ซึ่งเป็นวันหยุดประจำสัปดาห์ เพื่อนสนิทของเขาทุกคนชื่นชอบการขับรถแข่งในสนาม เมื่อมีเวลาว่าง ก็มักจะพากันไปคลุกอยู่ที่อู่และสนามแข่งรถของตินที่ปากช่องเป็นประจำ ไปสิ ฉันว่าจะชวนพวกแกอยู่พอดี อยากไปลองเครื่องใหม่ด้วย ไม่รู้ว่าจะแรงสมใจหรือเปล่า ดลภพบอกเพื่อน เพราะเขาเองก็อยากจะไปลองรถที่เขาเพิ่งจะเปลี่ยนเครื่องยนต์ใหม่ด้วย เสร็จแล้วเหรอวะ สิทธิชัยถามดลภพ เสร็จแล้ว ดลภพตอบ เจ้าของบ้านว่าไงวะ อภิวิทย์หันไปถามติน ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านและสนามแข่งรถ ก็ไปสิ ฉันก็ว่าจะไปลองรถใหม่ด้วย ตินบอก เป็นอันว่าพรุ่งนี้หนุ่มๆทั้งห้าจะพากันเดินทางไปยังอำเภอปากช่อง ซึ่งอยู่ในเขตจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะทั้งห้ามักจะไปรวมตัวกันที่นั่นเป็นประจำอยู่แล้ว ขออินไปด้วยนะคะ อินทิราเอ่ยขอ และช้อนสายตาขึ้นมองตินอย่างออดอ้อน อย่าเลย ไม่สนุกหรอก ตินไม่อนุญาต เพราะไม่อยากให้อินทิราตามไปทำให้รำคาญ และแล้วการประมูลนาฬิกาเพื่อหารายได้ไปช่วยเหลือผู้พิการซ้ำซ้อนก็ได้เริ่มต้นขึ้น สายตาทุกคู่ จึงพากันหันมองไปยังเวที เพื่อชื่นชมความงดงามของนาฬิกา ที่เหล่านายแบบและนางแบบสวมใส่ออกมาโชว์ความงดงาม ในขณะที่พิธีกรชายและหญิง กล่าวถึงคุณสมบัติของนาฬิกาแต่ละเรือน เพื่อให้แขกผู้มีเกียรติได้ตัดสินใจ สวยๆทั้งนั้นเลยว่ะ ดลภพว่า สายตามิได้ละจากเวทีที่อยู่เบื้องหน้าเลย นางแบบหรือนาฬิกาวะ สิทธิชัยย้อนถามดลภพ ก็ต้องนาฬิกาสิวะ ดลภพบอกเพื่อน แน่ใจ สิทธิชัยย้อนถามเสียงสูงอย่างไม่เชื่อ แน่ใจ ดลภพตอบยืนยันเสียงเข้ม พลางยกมือขึ้นชี้หน้าเพื่อนก่อนจะใช้นิ้วปาดคอตัวเอง เพื่อปรามเพื่อนไม่ให้พูดมาก เพราะกลัวว่าแฟนสาวของเขาที่นั่งอยู่ข้างๆจะโกรธ ถึงเขาจะเจ้าชู้ แต่เขาก็รักใครรักจริง และสำหรับธิดารัตน์เขารักจริงหวังแต่ง ฉันได้ข่าวมาว่างานนี้คุณกุ๊กเป็นแม่งานเองเลยเหรอวะ คชินถามอภิวิทย์ เพราะเขารู้มาว่า งานเลี้ยงในค่ำคืนนี้เป็นฝีมือการจัดของกิตติกา แฟนสาวคนสวยซึ่งเป็นเจ้าของร้านดอกไม้ของอภิวิทย์นั่นเอง พอดีคุณแม่ไม่ค่อยสบายนะ ฉันก็เลยให้กุ๊กมาช่วย อภิวิทย์บอกเพื่อน แล้วคุณกุ๊กไปไหนวะ ตั้งแต่มายังไม่เห็นเลย สิทธิชัยถามด้วยความสงสัย โน่นไง อภิวิทย์บอก โดยที่สายตาไม่ได้คลาดจากคนรัก ที่กำลังเดินออกมาจากหลังเวทีเลย นางแบบคนหนึ่งเกิดไม่สบาย คนรักของเขาจึงต้องขึ้นไปเดินแบบแทน คุณกุ๊กสวยจังเลยค่ะ จินนา ซึ่งเป็นภรรยาของสิทธิชัย เจ้าของโชว์รูมรถยนต์ยี่ห้อดังเอ่ยชมกิตติกา ด้วยใบหน้าที่เจือไว้ด้วยรอยยิ้ม สายตา มิได้คลาดจากเรือนร่างบอบบางของเจ้าของร้านดอกไม้คนสวย ที่วันนี้กลายเป็นนางแบบเดินอวดโฉมอยู่บนเวทีเลย กิตติกาสวยมากจริงๆ ซึ่งปกติก็ทั้งสวยและน่ารักอยู่แล้ว บัวชอบเรือนไหนบอกพี่นะคะ เดี๋ยวพี่ประมูลให้ค่ะ คเชนก้มลงกระซิบบอกบัวชมพูคนรัก และเมื่อพูดจบก็หอมแก้มเธอเสียฟอดใหญ่ ใครจะว่าเขาเป็นสมภารกินไก่วัดเขาก็ยอม ก็ไก่วัดตัวนี้มันน่ากินไปทั้งเนื้อทั้งตัวเลยนี่นา ใครจะคิดล่ะ ว่าเขาจะมาตกหลุมรักเด็กที่บริษัทผลิตยางรถยนต์ของเขาให้ทุนการศึกษาเนื่องจากเรียนดีแต่ทว่ายากจน เพียงแค่ได้เห็นหน้าเธอครั้งแรก เมื่อครั้งที่เธอเข้ามาฝึกงานในฐานะนักศึกษาฝึกงาน เขาก็ตกหลุมรักเธอเข้าอย่างจัง ดังนั้นเมื่อเธอเรียนจบ เขาจึงสั่งให้เธอมาทำงานกับเขาเพื่อใช้ทุนทันที และเขาก็ตามจีบเธอจนได้หัวใจของเธอมาครอบครองในที่สุด แต่ตอนนี้เธอก็ยังไม่ยอมตอบตกลงแต่งงานกับเขาเลย ทั้งๆที่คบหาดูใจกันมากว่า3 ปีแล้ว อย่ารุ่มร่ามสิคะ บัวชมพูต่อว่าคนตัวโตเบาๆด้วยใบหน้าแดงซ่าน เอาเรือนที่แพงที่สุดเลยนะครับน้องบัว เจ้าช้างมันจะได้ทำบุญเยอะๆ อภิวิทย์บอกบัวชมพู แผนสูงนะแกน่ะ คชินแซงว่าเพื่อน แต่ถ้าบัวชมพูอยากได้จริงๆ ต่อให้แพงแค่ไหนเขาก็มีปัญญาซื้อให้ อภิวิทย์ยักไหล่ ใบหน้าเจือไว้ด้วยรอยยิ้ม ในขณะที่สายตาคู่คมของติน มองจ้องครอบครัวสัตนันด้วยสายตาที่ไม่มีใครอ่านออก ว่าชายหนุ่มกำลังคิดอะไรอยู่ในใจ